ต้นใหม่
ครับตอนนี้มาให้อาหารหมาอาหารสุนัขข้างทาง ครับ เดี๋ยว ครับ สุนัขข้างทางหมาจรอยู่ข้างทางจอดให้อาหารเขากินกันครับ ซึ่งเป็นถนนหนทางที่อยู่ข้างทางนี้ หมาจรก็จะนอนรอ อาหารกัน ครับก็ขอให้ทุกคน ได้รับบุญกุศลในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันเด้อ ถือต่อ
ฮะ
ถือต่อเดี๋ยว ถ่ายคนเดียว
โต
เดี๋ยวตัวจะถ่ายของตัว
ก็ที่นี่มีมานี่แล้ว มายกหัวนี่ อ่ะ อืม เอากินอิ่มกินอิ่มกินอิ่มเร็ว
อันนั้นมันกินยากไม่มีถ้วยใส่
กินเยอะ